ทั้งหมดเตรียมตัวเดินขบวนพาเหรด ทั้งหมดปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
พวกเราจะทำตามกฎ
พวกเราจะทำตามกฎ
ของกีฬานั้น
ของกีฬานั้น
ๆ ข้อสอง
ข้อสอง
พวกเราจะทำให้คณะกรรมการ
พวกเราจะทำให้คณะกรรมการ
และประธาน
และประธาน
สนุกสนาน
สนุกสนาน
กับกีฬา
กับกีฬา
ที่เราแสดงไป
ที่เราแสดงไป
ต่อไปเป็นการเคารพธงชาติและเคารพธงกีฬา
เป็นประชา ประไทยของไทยทุกส่วน อยู่กับคนคงไม่ได้ทั้งมวล มวยแต่นวลมา ตามสบาย ไทยที่รักสัง แต่คิดไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครมาตี เพราะเราประเทศไทย
ต่อไปเป็นการเดินผ่านหน้าประธาน ทั้งหมดถอย ต่อไปเป็นการแข่งขันที่เราจะแสดงให้การแข่งฟุตบอล เชิญรับชมกันได้เลยครับ
ไปใช่ปะ ใคร แบนแบน
เหมือนเดิม โหนะมันนี่โอ้โห เข้าไปแล้วหนึ่ง
ดูไม่ได้กัน
1-0
เข้าไปเลย ไม่นับไม่นับ ใครได้ อ่ะ เข้าแล้วสอง
2-0 2-0เข้าไปเรียบร้อย ครับคลิปต้องถอยหน่อยคลิปต้องถอยหน่อย
ตรงกลางนี่ ว่าแล้วทำไมชนะโอ้โห ตั้งผิดไงดูจากสวยดูจากสวย
ดูแล้ว
มันไม่ตรงบอลนะ เออช่างมัน โอ้โหตรงนี้ได้ก่อนครับ เอาไม่ใช่ ตรงนี้ ตรงนี้สิค่ะ โอ้ย ที่ทำออกนะครับก็ฟิวได้เปิด โอ้โห กาฟิวเข้าหนึ่งนะครับ โอ้โห
คลิป2กาฟิล1
ยัง
คลิปเคลียร์คลิปเคลียร์
เมื่อกี้ใครทำออกครับ ไอ้นี่เป็นคนซ้าย อะไร โอ้โหกาฟิวได้เพิ่มไปแล้วนะครับ2ครับตีเสมอขึ้นไปเลยนะครับโอ้โห
2-2
เอากรรมการดูดิ
เฮ้ย บอลไม่ตรงค่ะ บอลไม่ตรงยัง แค่ตรงครับ อ้าวคุณก็ฟิวทำออก โอ้โหโดนเสาโกเต็มๆนะครับโอ้โห
ไม่โดนสับกูหรอกออกไปเลยเนี่ย ออกไปพอแล้ว
โดนเสาโก ก็ฟิวได้เปิดนะฟิวได้เปิดนะ แบบ โอ้โหโอ้โหออกไหมออกไหมอ้าว ก็ฟิว 3แล้วนะครับโอ้โห ก็ฟิวนำคลิป1คะแนนแล้วนะครับ
ชิคเตะเข้าเอง
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าคลิปเขาจะทำพลาดขนาดนี้นะครับโอ้โหผมก็นึกว่าคลิปอะเขาจะเทพนะครับผมก็นึกว่าคลิปอะเขาจะเทพนะครับ โอ้โห เรามารับชมกันต่อเลย
แต่ว่ากรรมการดู
โอเค
คลิป2กาฟิล3
เปิด อุ้ยอุ้ยออก
ลงทั้งสองคนไปดู
เดี๋ยวครับเมื่อกี้ผมมองไม่เห็น โอ้โหโดนกาฟิวคนสุดท้ายคลิปได้เปิดโม สามารถรับได้นะครับโก
เอาเมื่อกี้เกี่ยว อ๋อโดนลูกเนี่ยลูกบอลเข้า
โอ้โหไม่เข้าเลยนะครับขนาด
ไม่ต้องพูดหรอก
โอเคโกได้เปิดนะครับ
ทำไมเข้าให้ล่ะ
หน้าบัตรนี้ โอ้โห
อ้าวเข้าประตูตัวเองเข้าประตูครับ3 เท่า
โอ้โหไม่ตรงครับไม่ตรง ตรงครับ โอเค โอ้โหก็ฟิวแต่ออกโอ้โห
ใกล้
ไม่น่าเชื่อนะ
หมดเวลายังใกล้หมดเวลายัง
เขา3 นาทียังครับ ปิ๊บนะ ครบแล้วใช่ไหม ปิ๊บ ปิ๊บ เอา ครบ3 นาทีแล้ว
เสมอ 3-3ยิงจุดโทษเลยไหม
ฮะ
ยิงจุดโทษเลยหรือเปล่า
ไม่มีครึ่งหลังเลย
อ๋อมีครึ่งหลังด้วยโอเค
ใช่ต่อไปเข้าสู่ครึ่งหลัง ครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยฟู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  ใครได้เปิดอ่ะครั้งแรกเอาใครได้เปิดครับคอมพิวใช่ไหม คราวนี้ฟิวได้เปิด เข้ากู ได้ไปแล้ว4นะครับโอ้โห ใครได้รับบาดเจ็บไหมครับ เจ็บไหม เจ็บเพราะว่าวิ่งหรือว่าโดน บอลใช่ไหม ไม่เป็นไร โอ้ยเข้าโอ้โห กับฟิวตีสมองคิด ฟิวตีสมองคิดฟิวตีสมองคิดอีกครั้งนะครับโอ้โห กับฟิวตีเสมอคลิปไปอีก1 คะแนนทำให้
4-4
ฉัน4-4แล้วนะครับ ตอนนี้กับฟิวร้อนแล้วนะ เติมใจครับ ปลีด โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโดนเท้าใครคนสุดท้ายครับผมมองไม่เห็น โดนเท้าใครคนสุดท้าย โอเคปี๊ด ได้ไหมครับ โดนตรงไหน ปลีด โอ้โหโอ้โห คลิปตีคลิปนำไปแล้วอีกหนึ่งครับโอ้โห มาดูกันนะครับว่า
คลิป5คลิป5กาฟิล4
มาดูกันนะครับว่ากาฟิวจะทำยังไงให้ตีเสมอ รู้สึกว่ากาฟิวจะเตะใส่ก้อยนะเตะ เหยียบขนาดนั้นเลย กาฟิวเขาอาจจะเหนื่อยแล้วเพราะรู้สึกว่ากาฟิวเริ่มหอบ อ้าวปาลีดปาลีดปาลีด ปาลีดนะ ตับลีดโอ้โหโดนหัวเต็มๆนะ ใครยิง เมื่อกี้ใครเตะคลิปเตะ
มันเมื่อกี้มันโดน
โดนเหรอไม่โดนไม่น่าโดน ไม่โดนไม่โดน อ่ะใช่เหรอ
โดนฝ่ามือ
เออปีด โอ้โหโอ้ยใครทำออกครับไม่รู้ หมดไป โอ้โหรู้สึกว่าคลิปจะได้ดวงดีนะ ปีด เอาลูก โอ้โห คลิปนำไปแล้ว6ครับ
6-4
มาดูกันว่าใครจะได้เป็นชิงแชมป์ของ ฟุตบอล โอ้โห ทุกคนรู้สึกว่าอาฟิวจะรู้สึกเจ็บเท้ามากนะครับ เป็นไรไหมครับเนี่ย อะไรครับ
เตะเท้าเอง
คลิปเตะเท้า
เออก็เตะเท้าไปนิ้วโป้งก็โดน
ฟาวล์ดิจุดโทษ ใบเหลือง ใบเหลืองใบเหลือง อ้าวแล้ว
ไฟเหลืองครับ
โดนใบเหลืองแล้วต่อไปจะเป็นจุดโทษ
โทษ เอ้ยอันนึงเราจะบอกก่อนนะว่าถ้าเกิดว่าโทษเนี่ย เวลา
จุดโทษถ้ายิงฝั่งนี้ได้ไหมเพราะเดี๋ยวกระเด็นไปโดนรถ
นี่นะถ้าเกิดว่าเกิดจุดโทษเนี่ย แบบในนี้นะครับฟาวเนี่ยเราจะให้ยิง2ครั้งนะครับตามคะแนนที่นำนะครับ
จุดโทษยิงครั้งเดียวมันจะยิงอะไรกี่ครั้ง
เอาละครับครั้งแรก ไป สองจะยิงเข้าไป จะยิงเข้าไป โอ้โห มองไม่เห็นนะครับผมมองไม่เห็นเข้า
เข้าแล้วเป็น5-6
โอ้โห5-6ครับกับฟิวตัดตามมาแล้วครับมาดูกันว่าก็อ่ะ
คลิปมาเคลียร์ดิ
เสีย ไปเสียค่ะ
ใครจะยิงจุดโทษ2ครั้งไอ้กรรมการนี่มั่วจริงๆเลย
มั่วครับผมเป็นคนมั่วปิ๊บ โอ้โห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  ใครเจ็บไหมครับ ไม่มีนะ ปี๊บ โอ้โหกับฟิวเข้าแล้วครับ กับฟิวตีลงมาอีกแล้วนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะว่าจะได้จุดโทษหรือเปล่านะครับ ทำท่าดีใจครับ ท่าดีใจ เรียกแบบโรนัลโดแล้วก็ลง เปิดกลางครับเปิดกลาง
6 เท่า
ครบ3 นาทียังครับ
ครบแล้วครับหมดเวลาแล้ว
โอ้โหปี๊ดปี๊ดปี๊ดต่อไปเป็นการ
เป็นการยิงจุดโทษ
โอเค แล้วให้เวลาพักก่อนครับ
ยิงจุดโทษนะ
เดี๋ยวให้เวลาพัก
โอเค
ต่อไปนะครับเป็นการยิงจุดโทษ ครั้งแรกของอาฟิล
ไม่ใช่ครั้งแรกหรอก
ไม่รอบแรกของอาฟิล ครั้งแรกนะ โอ้โหออก นะครับออก
ต่อไปใครยิง
ต่อไปคุณคริส ปะลีด เข้าไปเข้า
ข้ามคานข้ามคาน
ดูกันว่าใครจะใช้วิธีหลอกกันบ้างนะครับ
ลูกที่สองของกาฟิล
ปะลิ
ไม่เข้า
รู้สึกว่ามีหลายคนอยู่นะครับ ทั้งสองรอบไม่มีใครเข้า
ไม่ใช่นี่รอบที่สองของคลิป โอ้โหเกือบเข้า โอ้โหหลอกนิดเดียว
ไปดูบ้างคลิปของเขาถึงรอบที่เท่าไหร่
รอบที่สามรอบสุดท้ายครับ ปัดได้โอ้โห กาฟิลต้องปัดลูกนี้ได้ครับเพื่อจะ ต้องปัดกาฟิลต้องปัดลูกนี้ได้ครับเพื่อจะยิงกันต่อครับ
ดูกันนะเดี๋ยวผมจะอยู่ด้านหลังแทน
โอ้ยปัดได้ครับ
ต่อไปนะ
ต่อไปมา sudden death ครับยิงกันลูกต่อลูกครับแพ้ชนะกาฟิลยิงก่อนครับ
จะลงหรอกจะลงลูก เข้านะครับโอ้โหกาฟิวยิงจุดโทษเข้าไปแล้วหนึ่ง มาดูกันนะครับกาฟิวเจ็บแล้วนะ มาดูกันต่อไปคลิปจะยิงเพื่อเข้าเสมอหรือไม่
คลิปจะยิงเพื่อตีเสมอเพื่อยิงต่อนะครับยืดอายุ
ปะลีด
โอ้โห กาฟิลเป็นผู้ชนะครับโอ้โหชนะกันเพียงลูกเดียวเท่านั้นโอ้โห ยกมือผู้ชนะหน่อย
ผู้ชนะในวันนี้ได้แก่ คุณกาฟิ
เย้
ล